สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมช่องของบ่าวซนสมอดำผู้เดียวดายสุขุสุขนะครับ สำหรับคลิปนี้เฮาก็มาพบปะพูดคุยกับพี่น้องอีกคือเก่านะครับ ในวงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ หลังจากที่การทำประชาพิจารณ์ล่มนะครับ โดยที่ตกลงราคาอ้อยกันบ่ทันได้นะครับ ก็มีการประชุมคณะกรรมการบริหารนะครับ หรือกบ.นั่นเองนะครับ ต่อกันเลยในช่วงบ่ายนะครับก็มีการพิจารณาถึงเรื่องการเปิดหีบอ้อยประจำฤดูกาลผลิตปี 2567/68 แยกเป็นรายภาคนะครับ ซึ่ง ก็ให้พี่น้องติดตามสถานการณ์นะครับ ก็มีการ ประกาศให้โรงงานน้ำตาลเตรียม งานไว้ล่วงหน้านะครับจะมีการเปิดหีบ โดยในโซนภาคตะวันออกและภาคอีสานนะครับทางกบ.กับกำหนด ให้เริ่มเปิดหีบได้ตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคม 2567 นะครับสำหรับ ภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคอีสานกับภาคตะวันออกนะครับเพราะว่า ฝนก็บ่ตกนะครับดินก็แห้งแล้วนะครับน่าจะตัดอ้อย ออกจากแปลงได้เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นจึงกำหนด ในวันที่ 6 ธันวาคม 2567 นะครับ ส่วนในทางภาคเหนือนะครับจะเริ่มเปิดหีบในวันที่ 15 ธันวาคม 67 นะครับ ทางภาคเหนือนะครับ ส่วนภาคกลางนะครับ ก็ให้เริ่มเปิดหีบได้ตั้งแต่วันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับ ซึ่ง จาก การกำหนดการต่างๆนะครับ ใน ส่วนทาง ภาคอีสานกับภาคตะวันออกจะมีการ กำหนดให้เปิดก่อนได้นะครับ ภาคเหนือภาคกลางรองลงมานะครับ ซึ่ง จากมติดังกล่าวนะครับก็จะนำเสนอต่อคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกอน.เพื่อให้ความเห็นชอบสำหรับวัน เริ่มรับอ้อยและวันเปิดหีบอ้อยปี 2567/68 โรงงานน้ำตาลในแต่ละแห่งก็ต้องแจ้งให้พี่น้องชาวไร่อ้อย อย่างเป็นทางการล่วงหน้า อย่างน้อย 7 วันนะครับเพื่อให้พี่น้องเตรียมหาแรงงานนะครับหา คนงานหารถตัดอ้อยได้ตัดอ้อย ให้ทันนะครับในช่วงที่ จะมีการเปิดหีบนะครับ และแต่ละโรงงานน้ำตาลอาจจะเปิดไม่พร้อมกันนะครับโรงงานไหนพร้อมนะครับก็จะเปิดก่อนนะครับ มีโรงงานไหน ในโซนภาคอีสานกับภาคตะวันออกนะครับจะมีการเปิดวันที่เท่าใดนะครับบ่าวชนจะนำมาแจ้งนะครับพี่น้องได้รับทราบอีกที่หนึ่งนะครับก่อนที่จะเปิดหีบนะครับพี่น้องจะได้เตรียมตัว ไว้ในการ ตัดอ้อยของพี่น้องนะครับสำหรับฤดูหีบนะครับ ฤดูใหม่ปี 2567/68 ก็จะเริ่มอย่างเป็นทางการในต้นเดือนธันวาคมนะครับ ซึ่งในปีที่ผ่านมานะครับ เปิด ช่วงวันที่ 10 ธันวาคมนะครับ แต่ฤดูกาลนี้จะ ขยับเข้ามาเป็นวันที่ 6 นะครับ แต่ก็อาจจะมี บางพื้นที่นะครับที่อ้อยถูกลักลอบเผาก็อยากให้เปิดก่อนนะครับ จะได้นำอ้อยไปขาย นะครับ แต่ก็น่าจะบ่ทันนะครับ เพราะว่าถูกเผาไปแล้วนะครับ ก็มีข่าวคราวมาอยู่นะครับว่ามีโรงงาน ที่บ่ทันเปิด แต่ว่าอ้อยถูกลักลอบเผาก็มีนะครับ ก็เป็นความเสียหายของพี่น้องชาวไร่อ้อยโดยตรงนะครับ บ่รู้ว่าทางรัฐจะมีการชดเชยจังได ให้กับในส่วนนี้นะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้นำมาฝากพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ